สวัสดีค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่แบบว่าฟังแล้วก็ชวนคิดนะคะ ว่าถ้าต้องคอยทวงความใส่ใจ นั่นอาจไม่ใช่ความรักที่แท้จริง วันนี้เราเลยอยากจะมาลองดูกันค่ะว่ามีสัญญาณอะไรบ้างที่อาจจะบอกเราได้ว่า อืม ใครบางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราอย่างที่เราคิด
ครับ ซึ่งการสังเกตสัญญาณพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปจับผิดอะไรเขานะ แต่เหมือนเป็นการทำความเข้าใจมากกว่า เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าควรจะให้เวลาให้พลังงานกับความสัมพันธ์แบบไหน ที่เขาเห็นค่าเราจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เริ่มกันที่สัญญาณแรกเลยนะคะ อันนี้น่าจะเจอกันบ่อย คือเรื่องการไม่รักษาเวลาเลยค่ะ มาสายตลอด คือถ้าเป็นครั้งคราวอันนี้ก็พอเข้าใจได้ แต่ถ้ามันเป็นประจำเลยล่ะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
เอ่อจริง ๆ มันสะท้อนได้หลายอย่างเลยครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ มันอาจจะแสดงว่าเวลาของเขาหรือความสะดวกของเขาเนี่ยมันสำคัญกว่าเวลานัดหมาย หรือเวลาของเรา คือมันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทแล้วล่ะครับ แต่ลึกลงไปมันอาจจะเหมือนเขากำลังบอกว่า เวลาของเราความพยายามที่เราเตรียมตัวมาเจอกันเนี่ยมันอาจจะได้มีค่าพอในสายตาเขาเท่าไหร่
อืม
ซึ่งมันก็กระทบเรื่องความเคารพกันด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลย
เข้าใจเลยค่ะ พอพูดถึงเรื่องการให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลัก มันก็นำมาสู่สัญญาณที่ สอง ได้เลยนะคะ คือการที่เขาเหมือนจะมองแต่ความต้องการของตัวเอง ไม่ค่อยสนใจความจำเป็นหรือข้อจำกัดของเราเลย อย่างเช่นแบบว่า ยืนยันจะไปเที่ยวในวันที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ว่างจริง ๆ มีธุระสำคัญมาก แต่ก็ไม่พยายามหาทางออกร่วมกันเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ อันเนี้ยมันชี้ให้เห็นถึงการขาดมุมมองแบบเอ่อเหมือนเป็นทีมเดียวกันในความสัมพันธ์นะครับ คือถ้าฝ่ายหนึ่งเอาแต่จะเอาชนะ หรือเอาแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ โดยไม่สนเลยว่าอีกฝ่ายติดขัดอะไร ไม่พยายามหาจุดที่มันลงตัวกันได้
ค่ะ
ความสัมพันธ์แบบนั้นมันก็คงรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ไม่เท่าเทียมกัน
แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องคอยยอมตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็จะเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน
ฟังดูก็น่าเหนื่อยใจจริง ๆ นะคะ แล้วก็มีอีกสัญญาณหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจเหมือนกัน คือการที่อีกฝ่ายแทบไม่เคยหยิบยื่นความช่วยเหลือ หรือว่าตอบแทนอะไรเรากลับมาเลย ทั้งๆที่เราอาจจะให้เขาไปเยอะมาก
ครับผม
อันนี้มันเกิดจากอะไรได้คะ
จริง ๆ แล้วตามธรรมชาตินะครับ คนเรามักจะมีสัญชาตญาณเรื่องการแลกเปลี่ยนการตอบแทนกันอยู่แล้ว หรือที่เรียกว่า reciprocity ทีนี้การที่ฝ่ายหนึ่งรับอย่างเดียวเลย โดยที่เอ่อไม่มีความคิดจะให้คืนเลยเนี่ย มันก็อาจจะตีความได้หลายแบบครับ อย่างแรกคือเขาอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สมดุลอยู่แล้ว คือเรามีหน้าที่ต้องให้ฝ่ายเดียว
อ๋อ
หรือที่แย่กว่านั้นก็คือเขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรามากพอ จนรู้สึกว่าต้องลงทุนลงแรงช่วยเหลือหรือให้อะไรตอบแทนกลับมา
เหมือนเราไม่ได้สำคัญพอที่เขาจะต้องพยายามอะไรเพื่อเราเลย
ประมาณนั้นครับ การกระทำแบบนี้มันสะท้อนว่าเขาอาจจะไม่ได้มองเห็นคุณค่าที่เท่าเทียมกัน แล้วก็อาจจะบอกได้ว่าความผูกพันมันอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้น
สรุปก็คือสัญญาณทั้ง สาม อย่างที่เราคุยกันวันนี้ ทั้งเรื่องไม่ให้เกียรติเวลาของเรา การที่มองแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็การที่ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือหรือตอบแทนอะไรเลย ทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าจริง ๆ แล้วอีกฝ่ายใส่ใจเรามากน้อยแค่ไหน
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ชวนให้เราคิดต่อได้อีกนะว่า นอกจากพฤติกรรมที่มันเห็นได้ชัดๆ แบบนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะมีการกระทำเล็กๆ น้อยๆ อื่น ๆ อีกไหมในชีวิตประจำวัน ที่มันอาจจะส่งสัญญาณคล้าย ๆ กัน แต่เราอาจจะมองข้ามไป
อืม จริงด้วยค่ะ
การลองสังเกตรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ อาจจะทำให้เราเข้าใจภาพรวมของความสัมพันธ์ได้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ ก็มีคำคมปิดท้ายที่อยากฝากไว้นะคะ อย่าเสียเวลาเรียกร้องความสนใจจากคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ เพราะเวลาของคุณมีค่าเกินกว่าจะเสียไปกับการรอคอยที่ไม่สิ้นสุด เรื่องราวเหล่านี้ก็อาจจะสะท้อนประสบการณ์ของหลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าใครสนใจเนื้อหาแนว ๆ นี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ